300 เมตรเลี้ยวเข้าสู่กลางเมือง ก็น่าจะตรงไปแล้วก็เลี้ยว โอ้ยทำไมกูถึงเอาจับวะ เลี้ยวขวา ตรงไปแล้วก็เลี้ยวขวา เลี้ยวขวา ไม่รู้อ่ะ GPS มึงก็ไม่เป็นไร เลี้ยวขวานี่เลยก็ได้
แต่กูชอบหมามากกว่า ไม่น่าหรอก
ผมเองวันนี้เรื่องข้างด้วยให้สักดีภาพยนตร์เป็นพิเศษ
ยาคนนี้
จึงได้แต่งกลอนประเภทนี้ไว้ ข้อท่านผู้ฟังโปรดฟังในแง่ศิลปะนะครับ อย่าคิดเป็นเรื่องยาบโลนแล้วท่านสบายใจ เรียกอารมณ์เข้ากับท่านได้ และโปรดช่วยกันแผ่ส่วนบุญส่วนกุศลให้กับผู้แต่งด้วยนะครับ ผมเองเอกชัยศรีชัยนำมาประดิษฐ์ประดอยนำมาประยุกต์ให้เข้ากับรูปแบบและความเป็นรวมสมัยกับในยุคเหตุการณ์ปัจจุบันก็เชิญท่านรับฟังครับ
นครังยังมีเท้าที่แห้งกว้างยาวแสนหนึ่งคืบสืบหยดท้าเมืองห้างวีรีฮับระยำตา พลยาคาปุราเป็นชาติบังสูงพอดียิบพอยิบติดทองอังกฤษสลับสี ด้วยนี้หางกำแพงมีรีหายวายพ่อดังเจ้าจอมวังพระราโชเท้าโคตวยมีเมียรักพักชวีดีทุกแห่งนั่งทะเลงชมเชยเคยชี้หวยเจ้าพี่แฮมรูปโอเมียโคตวยเท้าวังรวยก็ดินอยู่กินกันมีลูกชายวายใหญ่ชื่อได้ยอเด็กไม่หล่อเกิดวายให้ ที่หานอนเป็นตุกดุกลอยิงคอดันให้ลูกนั้นหาผู้เป็นหูรีต้องไปขอลูกสาวเท้าโบตังมันตั้งลักอยู่ไกลชื่อให้ยีเป็นลูกเชื่อเนื้อนินนางหินปลีเมืองหางวีปกครองทั้งสองคนคิดกระดาษดินสอมาโจดักเขียนแล้วพับอ่านดีกลบสีโหนให้เสมีมีนุ่งถือมีคน
ลองได้นะพี่กรอบอร่อยฮะ
ขอบคุณครับ อันนี้ครับ